สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเก็บผักบุ้งกันกับเดียดาพาตะลุย
เดียร์ ดาพาตะลุย
ไป
แม่หนูขอเก็บด้วย
ยอดอวบอวบเล
แม่หนูขอเป็นคนเด็ด
ย
แม่หนูเป็นคนเก็บ อึ๊บ
อ่า
ไม่มีแล้ว แม่หนูเอาตะกร้ามาด้วยนะ เดี๋ยวหนูขอถือ คนนี้เลอะแล้ว คนนี้เลอะแล้วกลับไปต้องไปอาบน้ำนะ
อ่ะ
ผักบุ้งสวยๆเอาไปให้แม่ทำกับข้าวก่อนนะ บาย